ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้แพลตฟอร์มเราพัฒนาไปไกลอยู่ในสกุลเงินดิจิตอลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะตลอดทั้งปีค่ะสำหรับ Mr. Fox Studio ของเรานะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านทั้งสื่อมวลชน ทั้งช่างภาพทั้งนางแบบนะคะได้ติดตามนะคะกิจกรรมของการ ดูแลการจัดงานเรื่องของอีเวนต์ต่างๆนะคะ ที่บ้านหลังใหญ่แห่งนี้กับ Mr. Fox ของเรานะคะเรามีอีกหลายแพลตฟอร์มหลายกิจกรรมนะคะซึ่งจะสนุกกันทั้งปีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่างภาพมีโอกาสมาร่วมงานกับเราทั้งปีได้ถ่ายภาพกันจุใจตลอดทั้งปี
สวัสดีพี่
นอกจากน้องๆนางแบบ CupE แล้วนะคะ CupE.live แล้วต้องบอกว่า Mr. Fox ของเราก็มี brand ambassador นะคะที่เป็นสาวสวยนะคะอยู่ในแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มของเรานะคะ ได้ให้ทุกท่านได้ติดตามได้เก็บภาพนะคะถ่ายรูปในแต่ละมุมกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะช่างภาพที่มาในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะเรื่องของการโพสต์ภาพถ่ายการติดแฮชแท็กต่างๆนะคะการลงทะเบียนนะคะให้สมบูรณ์กับ www.mr.e CupE Live Mr. Fox หรือ Mr. Fox Token ก็ได้แก่ทุกท่านรวมถึงช่างภาพนะคะและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะบริเวณซ้ายมือโอซ้ายมือเลยด้านหลังสุดนะคะจะมีจุดให้บริการเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มนะคะรับประทานเครื่องดื่มได้นะคะเรามีจุดให้บริการเครื่องดื่มนะคะสามารถรับประทานเครื่องดื่มกันได้เลยเราก็จะมีเครื่องดื่มอยู่นะคะต้องขอบคุณช่างภาพนะคะนางแบบและแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมงานนะคะในการแถลงข่าวเปิดตัว CupE.live ซึ่งต้องบอกว่าคุณจะได้ฟินสนุกกว่าเดิมเพราะภายใต้บ้านหลังใหม่กับช่างภาพก็ดีและน้องๆนางแบบก็ดีนะคะคุณจะได้สนุกกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีกับ CupE.live ได้ฟินกันหนักกว่าเดิมแน่นอนกับคุณค่ะตอนนี้ทั้ง8 station นะคะทั้งบริเวณชั้น 1 และก็บริเวณชั้น 2 นะคะด้วยกันนะคะ 3,000 ฟอกนะคะทั้งนางแบบและช่างภาพนะคะการติดแฮชแท็กต่างๆทำตามกฎและกติกาลงทะเบียนให้เรียบร้อยเพื่อสร้าง
โอเคพอแล้วพอแล้ว
wallet รับเหรียญ 3,000 ฟอกด้วยกันต้อง